ในช่วง Rabbit of Scene นะวันนี้ผมพาท่านผู้ชมนะมาอยู่กันภายในงาน Opening Season 2017 ครับของบางกอกกล๊าส FC นั่นเองนะซึ่งวันนี้โอ้โหบรรยากาศด้านหลังผมนะผมยืนอยู่บนเวทีนะฮะแล้วเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเวทีแห่งนี้เนี่ยจะเต็มไปด้วยนักบอลบางกอกกล๊าสรวมไปถึงและบิดเกิลนะฮะแล้วก็มีการแสดงโชว์ต่างๆเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับเอาเป็นว่าวันนี้เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะไป exclusive คุยกับใครภายในงานนะต้องตามผมมาเลย เรามาวุ่นวายฮะในห้องแต่งตัวของนักกีฬานะเป็น backstage ใช่ไหมนี้นะครับอันนี้คุณบอลจักรพันธ์พรสาย
จักรพันธ์แก้วพรหม
ก็จักรพันธ์พรใส
จักรพันธ์พรใสก็ถูกแล้วไง
ถูกแล้ว
ทอสขำให้ครับ
ดูเฮียครับพี่ใหญ่ก็ เป็นอีกปีหนึ่งที่ยังได้เปิดตัวกับทีมอยู่ เป็นอีกปีหนึ่งที่ยังได้เปิดตัวกับทีม
เป็นอีกปีหนึ่ง
ก็ดีไงก็ได้เปิดตัวกับทีมอยู่ไงก็ยังเป็นอีกปีหนึ่งครับก็น่าจะเป็นปีสุดท้ายแล้วที่จะได้เปิดตัว ที่นี่เพราะปีหน้าเขาจะย้ายไปเปิดตัวที่อื่นไง
โอ้ย
ไม่ใช่
บีจีย้ายสถานที่ไปเปิดตัว
ไม่
ที่ห้างอะไรอย่างงี้
คุณเข้ามาคุณเข้ามา
ไม่ใช่
เขาจะย้ายไปเปิดตัวกับทีมใหม่
ไม่ใช่ละเอียดอย่างเดียว
ช่วงล่างช่วงล่างช่วงล่าง
เบนเองเบนเอง ขยี้กันเข้าไป
จริงหรือเปล่าฮะ
แก้ข่าวหน่อยแก้ข่าว
ไม่ครับไม่
ไม่ย้าย
ดูที่ผลงานเดียวพอ
อ๋อมีผลงานเลย
ยังไง เดี๋ยวก็รู้10อยู่ป่ะ
ก็ ถ้าไปก็น่าจะไปด้วยกัน
ช่วยหน่อยพี่ อยู่เงียบๆก่อนดีกว่า
เหนียวไหม
ทรงผมเหนียวมากครับเจลใส่ ประสบการณ์ เล่นฟุตบอลมา30 กว่าปีแล้วครับ
ครับ
อายุ25เอง
เหนียวเหนียวครับโอ้ประสบการณ์
อายุ25เล่นไป30แล้ว
ไหนๆคุณบอลก็ ใส่คุณเบนเนี่ยเรียบร้อยนี่ขอนี่คุณไปไหนคุณชาตรี วิจารณ์คนนี้หน่อย
เอาดีๆนะ โอ้พี่หนุ่มลูกหัวกลางอากาศต้อง
ชกเขาเลย
เอาเลยครับ
แล้วลูกเท้าอ่ะ
ไม่ได้เลย ได้ครับได้ บางทีบอลอยู่พื้นเนี่ยไม่ยิงแล้วงัดขึ้นมาหม่ง
อ๋อนี่
แต่ลูกหัวดีจริงดี
อย่างเจ้าทอสนะฮะเจ้าทอส
ทอสเหรอดูสภาพแล้วกันครับตอนนี้
ครับวิเคราะห์หน่อย
น้องโอ้ยตูดเป็นตูดแล้วครับเนื้อนมไทยไม่กระนำเพิ่งหายกลับมาเรียกผมนี้ คือถ้าทอสมานะผมบอกเลย
ยังไงฮะ
เบนต้องไป
รอตั้งนาน
เมื่อกี้เรียกอยู่
นึกว่าจะไม่หันมาอีก
นี่ภาวนาว่าท็อตไม่ต้องรีบน้อง พยายามบอกน้องนะนึกว่าหวังดีท็อตไม่ต้องรีบ เพราะว่าเพิ่งหายกับเจ็บกลับมาไม่ต้องรีบฟิตกลับมาหรอกแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไป
ครับ
ไม่กลัวหายมาแล้วกูไม่ได้เล่น
อ๋อ โอเค
เราทีมเราจะได้มีการแข่งขันกันสูงขึ้นมันก็เป็นผลดีต่อทีมครับอย่างเนี่ยปอยฝ้าย
ครับ ปอย
อะไรฟอร์มกำลังมา
ไม่ยิงเลยนะ
ไม่
นั่นไง
ยังไม่ยิงยังไม่ยิงแต่ว่าเดี๋ยวยิงแน่
อ๋อเดี๋ยวยิงแน่นอน
ยิงนอกสนามไปก่อนช่วงนี้หายหนีปืนเลยยิง
นะฮะ
เอาเหรอเอาลูกบอลเหรอ อันนี้สุเทพสีใส
ด้านหลังเนี่ยด้านหลังด้านหลังอ่ะ
บอยบอกว่า เขาเหมือนสุเทพสีใสเอา แฟนลองดูดิเหมือนตรงไหน
เขาออกจะหล่อเขาจะเหมือนสุเทพได้ไง
ถ้าตัดผมออก ถ้าลอง
โอ้มันไม่เหลืออะไรเลยเนี่ย
เฮ้ยแต่ฝีเท้าเขาโอเคนะจัดจ้านนะ
นี่เราเรียกแฟนคลับ เด็กป.3 ป.4 มาเพียบเลยนะ
ทำไมเตี้ยจังพี่ป.3 ป.4
เขาชอบเขาเหรอ
ใช่ชาววัดมาจริงๆเขาไอ้อะไรอะขวัญใจแบบ เด็กๆรุ่นนี้เลยป.3 ป.4 เนี่ยเขาชอบมากเลย
แล้วตัวจริง
อะพี่
ผมเข้ามานี่
เออในกล้องหล่อจริง
ปล่อยปล่อยปล่อย
อ้าวเมื่อกี้ทำผมอยู่นี่ อ๋อไม่ใช่เหรอ
คนละคน
ไม่เขาพี่น้องกันเขาพี่น้องกัน
โอ้ย
โอ้ย
โอ้ยพอแล้ว
อันนี้ น้องโบ๊ทครับนี่พี่บัวครับ
เดี๋ยวโดน
ไม่ผมแต่งเสร็จแล้วไง
อ๋อ
ทำไมผมแหวก ขอดูตาหน่อย
เอ้า ไอ้ตลก
กล้องพอแล้ว
ตลกตลกตลก
ขยี้จนคนดู
แล้วคือไงผมไปได้แล้วใช่ไหมครับ
ไปเจอป๋าเทพยัง
ไปดิ
อ๋อมีประเทศอีกเหรอฮะ
มีป๋าเทพ
มีประเทศ โอ้โห
พี่เก่งพี่เก่ง
โอ้
มาเหมือนป๋าเทพเลย
เอาลูกอะไรมาด้วย ผมไม่กวนไหน
น้องเกมดาวรุ่งรุ่นใหม่ดาวรุ่งวง
โอ้
ตอนนี้กำลังเข้าหาพี่หนุ่มสุดมงคนนี้สุดมง
ออกโค้ดสุดมง ไหนทำได้อะไรทำได้
ไม่เอาไม่ ผมจับอะไรกันเขาพูดอะไรก็ตาม
งั้นเอาไปว่าผมไม่รบกวนแล้วกัน โอเคโอเค เอ้า
ประตู
เฮ้ยคุณ
เทพสีใส
คุณคุยอะไรกับกล้องหน่อย
กล้องอยู่ชลบุรีนะสบายใจขนาดนั้น
มันคนละกล้องนี่ถ้าคุณตลกนะ และตอนนี้นะฮะผมอยู่กับเรียกว่าเป็นแม่งานนะครับผมสวัสดีครับพี่เน่งครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมพี่เน่งของเรานั่นเองคุณสุภสินลีลาลิศนะครับผมพี่เน่งวันนี้คอนเซปต์ของงานนะครับ
ครับสวัสดีครับ
เรื่องแสงสีเสียงทำไมมันอลังการจังพี่เน่ง
วันนี้เราก็อยากจะเปิดตัวแบบ evolution นะครับ เพื่อจะให้เป็นเทคโนโลยีที่พัฒนาต่อไป
อือฮึ ครับ
นะครับ เหมือนกับการก้าวต่อไปอีก step หนึ่งของสโมสรครับเพราะฉะนั้นงานมันก็เลยดูอลังการดูไฮเทคนิดหน่อย
อือฮึ ครับ
ครับ
โอ้โหเรียกว่าวันนี้ถ้าผม มันเปลี่ยนลุคจากปีที่แล้วมากๆเลยพี่
ก็มันต้องเปลี่ยนไปเรื่อยนะครับเพื่อไม่ให้เกิดความจำเจ
อือฮึ ครับ
นะครับในแต่ละปีนะครับ เพราะเรามีการพัฒนาอยู่เสมอไม่ได้หยุดนิ่งครับ
ครับ ครับผมรวมถึงชุดของนักเตะที่ปีนี้แฟนบอลบอกว่าสวยมาก
ครับผมปีนี้ก็เป็นอีกปีหนึ่งนะครับที่เราเลือกชุดนะครับที่จะให้เหมาะสมกับการแข่งขันนะครับแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นชุดเหย้าชุดเยือนนะครับ
ครับ
เราก็หวังว่าจะถูกใจแฟนบอลนะครับ
ครับผมอันนี้เป็นคำถามของผมเองนะฮะพี่
ครับ
เกี่ยวกับ Rabbit Girl
ครับ
ปีนี้เนี่ยจะสวยกว่าทุกปีเลย <laughs> เป็นยังไงครับปีนี้
จริงเหรอ
Rabbit Girl น้องๆเข้ามาโอ้โหแล้วเป็นสีสันของงานนะฮะ
ก็ Rabbit Girl เนี่ยมันเป็นอะไรที่อยู่กับบางกอกกล๊าสมาตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ
ครับ
แล้วเราก็เป็นผู้นำด้วย เพราะฉะนั้นการคัดเลือกแต่ละปีก็ต้องเข้มข้นมากขึ้น
อือฮึ
นะครับ มีน้องๆให้ความสนใจมากขึ้น เราก็มีคณะกรรมการที่มีคุณภาพที่จะคัดเลือกน้องๆเข้ามามากขึ้น
ครับ
นะครับ ก็ต้องขอบคุณผู้สมัครหรือว่าต้องขอบคุณน้องๆทั้งหลายที่เข้ามาเป็น Rabbit Girl นะครับ
โอ้โหนะครับวันนี้ต้องขอบคุณพี่เหน่งมากๆนะครับที่มาบอกคอนเซปต์รายละเอียดของงานวันนี้ผมไม่รบกวนพี่เหน่งนะขอบคุณมากครับพี่เหน่ง
ครับ ครับ โอเคขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
และงานรื่นเริงแบบนี้นะครับผมจะไม่สัมภาษณ์บุคคลคนนี้คงเป็นไปไม่ได้นะฮะนั่นคือคุณประวิน ภิรมย์ภักดีนั่นเองครับสวัสดีครับพี่ วันนี้คอนเซปต์ Evolution โอ้โหมันคืออะไรครับ
มันผมคิดว่าจริง ๆ แล้วธีมทุกปีเราก็มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอด
อือฮึ ครับ
แต่สิ่งที่เราพยายามที่จะสื่อให้เห็น กับแฟนบอลเองเลยนะครับกับวงการกีฬาก็คือว่าเราสามารถที่จะเล่นกับวงการกีฬาให้มันเป็นเหมือน
ครับ ครับผม
entertainment business ได้ครับ
ครับผมแล้ววันนี้งานในวันนี้ครับพี่นอกจากคอนเซปต์ Evolution แล้วมันมีอะไรที่เปิดตัวใหม่บ้างครับวันนี้
ก็นอกเหนือจากเสื้อแล้วนะครับแล้วก็ผู้เล่น
ครับ ครับผม
นะครับผมคิดว่า ปีนี้เนี่ยมันปีที่ 9 แล้ว
ครับ
นะครับของ สโมสรที่โลดแล่นอยู่ใน ไทยลีก
ครับผม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเองก็อยากจะให้มันเป็นปีที่ไปต่อเนื่องได้นะครับ
ครับ
9 เลข 9 นี่ก็คือก้าวหน้า
ก้าวหน้า
นะครับก้าวหน้าเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าตรงนี้ ปีนี้น่าจะมีอะไรที่ตื่นเต้นแล้วก็มีอะไรที่จะเซอร์ไพรส์หลายทีม
ครับผมพูดถึง ความบันเทิงของงานนี้หน่อยครับพี่นอกจากเปิดตัวเสื้อแข่งแล้วนักเตะใหม่แล้วเนี่ยเห็นบอกว่ามีทีเด็ดในเรื่องของ นักร้องอะไรอย่างงี้ด้วย
มีฮะทุกปีก็มี
ครับ ครับผม
นะครับอย่างที่บอกเราก็พยายามที่จะหา เพลงหรือนักร้องที่เข้ามาผสมผสานกับธีมของเราให้ได้นะครับเพื่อที่จะพูดได้ว่าตอบสนองคือจริงๆแล้วคืนกลับไปให้กับแฟนบอลของเรา
อือฮึ ครับ ครับผม
นะครับที่อุตส่าห์เขาเรียกนะ ทั้งแรงใจทั้งแรงกายนะครับ
อือฮึ
แล้วก็เม็ดเงินที่มาลงทุนกับเรามาค่อนข้างเป็นเวลานานด้วยเพราะฉะนั้นนั่นคือสิ่งที่เราจริงๆแล้วมีงานพวกนี้ก็เพื่อที่จะตอบขอบคุณแฟนบอลของเราครับ
ครับ ครับผม ครับผมโอ้โฮนะคุณมาวินพูดแบบนี้แล้วผมอยากจะเข้าไปในงานเสียแล้วนะครับยังไงวันนี้ต้องขอบคุณคุณมาวินมากๆครับผมขอบคุณครับ และในช่วงนี้ก็ขอทิ้งท้ายด้วยภาพบรรยากาศงาน BGFC Season Opening 2017 อีกครั้ง เพื่อตอกย้ำความอลังการของงานนี้ เพื่อแสดงถึงการพัฒนาที่ไม่หยุดยั้ง แล้วอย่าลืมมาให้กำลังใจนักเตะของเรากันเยอะๆ BGFC EVOLUTION